เราไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นห่มผ้าเหลืองหรืออะไรเราก็ปฏิบัติเป็นสังฆะได้ มารู้สึกว่าทุกคนได้ยินคำตอบนี้แล้วมันน่าจะ Amazing มากกับคนที่ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยและได้รู้ว่าองค์คุณนั้นคืออะไรกันแน่ครับ
ทุกขณะที่เรานั่งอยู่ทุกขณะที่วันนี้พูดอยู่ทุกขณะที่ทุกคนแบบกำลังขยับกำลังลุก มันเปลี่ยนแปลงไปทุกขณะความทุกข์มันไม่เหมือนเดิมในสักวันเดียว แม้ในวันนี้หนึ่งวันความทุกข์ก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา
คำถามคือพระรัตนตรัยคืออะไร
โอเคครับคุณครับ ก็สำหรับนัทเองนะครับพระรัตนตรัยในความหมายของนัทเองไม่ใช่พระพุทธรูปและก็ไม่ใช่พระพุทธองค์ แต่พระรัตนตรัยในความหมายของนัทนัทคิดว่ามันเป็นแก้วสามประการ คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อ้าวความเห็นหนูเลยลูกเอ้ย
โอเคพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งนัทสามารถนำมันกลับมาประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ในชีวิตประจำวันเช่น พระพุทธนัทidentify ว่าเป็น สติปัญญา เมื่อเรามีสติปัญญาความทุกข์ที่เข้ามาหรือปัญหาที่มันประดีประดังเข้ามาเนี่ยนัทก็จะสามารถใช้สติปัญญาตรงนี้ในการดูวิเคราะห์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเรา และก็ค่อยๆแก้ไขไปทีละจุด ทีนี้ก็ต่อมาตามที่พระธรรม ซึ่งพระธรรมของนัทหมายถึงในความเป็นจริง นัทก็จะใช้สติปัญญาของนัทที่มาจากพระพุทธนั่นแหละ มองแล้วก็ดูว่าอ๋อความจริงมันเกิดจากอะไร ทุกข์มันเกิดที่ไหนมันเกิดที่เรา ปัญหาอะไรมากระทบเราบ้างเราจะแก้ไขมันได้อย่างไร แล้วก็ตามมาด้วยพระสงฆ์ซึ่งเป็นความปฏิบัติดี ในปฏิบัติดีที่นี้ไม่ใช่คนโลกสวยหรือการทำดีนะครับคือเป็นการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เห็นถูกเห็นดีทำดีทำถูกอะไรอย่างนี้ ซึ่งนัทก็จะเอาความปฏิบัติดีตรงเนี้ยมาแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นปัญหา หรือความทุกข์ที่เข้ามาแก้ไขไม่ได้ถูกต้องเริ่มที่ตัวเรา แล้วก็ไม่ได้แก้ไขในการแบบไปโทษคนอื่นหรืออะไรจะทำให้ปัญหาจบลงและซอฟต์ได้มากที่สุด ทีเนี้ยนัทอะสามารถนำพระรัตนตรัยอะมาประยุกต์ใช้ตัวนัทได้ นัทก็เชื่อว่าทุกคนอะจะสามารถนำไปใช้ตัวของทุกคนได้เหมือนกันขอบคุณมากครับ
อ่ะมาฝั่งหนูและหนูมาเชิญค่ะ
ค่ะ มองว่าทุกคนน่าจะได้ฟังมากับหลาย ๆ คนที่ขึ้น Debate เป็นก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วว่าพระรัตนตรัยคืออะไร แต่มาจะพูดในมุมของพี่พาร์ทที่ได้อธิบายไว้ได้ดีมากว่าพระรัตนตรัยคืออะไร ได้ยกตัวอย่างไว้ได้ดีมากๆจริง ๆ หรือไม่ว่าจะเป็นนัทที่ยกตัวอย่างพระรัตนตรัยมันรู้สึกว่าทุกคนในห้องนี้น่าจะรู้อยู่แล้วเป็น basic ขั้นพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นเห็นน้องๆที่มาเห็นแบบพี่ๆหรืออะไรใครๆหลายๆคน รู้อยู่แล้วว่าพระรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรม แล้วก็พระสงฆ์ แบบฟอร์มนี้เราเรียนมากันมาตั้งแต่เด็ก ทุกคนเรียนกันมาตั้งแต่เด็กมามั่นใจ มาร์คเป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันที่จบมาจากโรงเรียนในหลักสูตรไทยตอนประถม เขาจะสอนเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติเลยค่ะ ทุกคนน่าจะได้เรียนรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แต่ตอนนั้นมารู้สึกว่าเนี่ยแหละคือคอของพระพุทธศาสนา มันเป็นคอมันเป็นสิ่งที่ ประเสริฐเนาะอย่างเป็นแก้วสามประการอย่างที่นัทบอก แต่ทำไมตอนนั้นเราถึงรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไกลตัวเรามาก มันเป็นรู้สึกว่าพระรัตนตรัยเป็นสิ่งที่ ศักดิ์สิทธิ์เกินเอื้อม เกินที่เราจะไปเอื้อมได้ เมื่อก่อนเราคงคิดอะค่ะว่าพระพุทธก็คือ พระพุทธเจ้า แบบพระพุทธรูปใดๆเนาะ พระธรรมก็คือโอเคมันก็คือแนวคำสั่งสอน ต่างๆใดๆ แล้วก็พระสงฆ์ก็คือก็เดินบิณฑบาตอยู่ตอนเช้า แต่จริงๆแล้วพอมาได้มาศึกษาตามแนวทางของพระอาจารย์ต้นจริงๆได้เรียนรู้ได้ทำย้ำๆทำซ้ำๆทำมันอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกครั้งที่มีความทุกข์ก็จะทำอย่างเงี้ยเพราะมันรู้สึกว่า ถ้าเกิดมันจะเป็นที่พึ่งอันประเสริฐจริงๆอยากรู้ว่ามันประเสริฐยังไง มันน่า Amazing มากเลยค่ะทุกคนที่คำตอบของทุกคนที่ขึ้นมาพูดในวันนี้ เป็นคล้ายกันหมดเลยหรือแทบจะเหมือนกันหมดเลยมาก็ น่าจะพูดได้ พระพุทธคือความจริง คือความจริงองค์ความจริง พุทธะคือการตื่นรู้การตื่นรู้ในความจริงนี้ ธรรมะคือ ความจริงที่ เราได้เรียนรู้ในชีวิตประจำวันอย่างที่พี่บาสบอกได้เรียนรู้ว่าเรารู้สึกยังไงได้เรียนรู้ความจริง สังฆะก็คือเราเองที่ปฏิบัติเราไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นห่มผ้าเหลืองหรืออะไรเราก็ปฏิบัติเป็นสังฆะได้ มารู้สึกว่าทุกคนได้ยินคำตอบนี้แล้วมันน่าจะ Amazing มากกับคนที่ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยและได้รู้ว่าองค์คุณนั้นคืออะไรกันแน่และคำตอบของทุกคนเหมือนกันหมดเลย วันนี้แหละค่ะมาอยากให้ทุกคนได้กลับมา ลองอย่าเชื่อว่าคำตอบนี้มันจะเป็นคำตอบที่จริงหรือเปล่าแต่อยากให้เรากลับมาลองดูว่าคำตอบนี้ เราได้เข้าถึงมันจริงๆหรือยังขอบคุณค่ะ
ไหมอะ คืออย่างที่เรารู้กันดีว่าเราใช้ชีวิตไปทุกขณะ ทุกขณะที่เรานั่งอยู่ทุกขณะที่วันนี้พูดอยู่ทุกขณะที่ทุกคนแบบกำลังขยับกำลังลุกมันเปลี่ยนแปลงไปทุกขณะความทุกข์มันไม่เหมือนเดิมในสักวันเดียวแม้ในวันนี้หนึ่งวันความทุกข์ก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาตอนเช้าเราอาจจะมีความสุขหรือตอนเช้าเราอาจจะทุกข์ในตอนนี้เราอาจจะทุกข์หรือจะสุขหรือว่าจะเฉยๆก็ได้อะคือมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแต่ว่าเราอะมักจะเข้าไปยึดในความสุขใดความสุขหนึ่งในขณะหนึ่งแล้วเราอยากจะเป็นมันอีกอยู่ตลอดเลยอะแต่พระรัตนตรัยมันคือการที่เราเข้ามาเรียนรู้ความทุกข์ของชีวิตในทุกขณะจริงๆไม่ว่าตอนนั้นเราจะมีความสุขหรือจะมีความทุกข์หรือจะมีความเฉยๆจะมีอารมณ์อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันมันคือการอยู่เคียงข้างตัวเองในทุกโมเมนต์ทุกความรู้สึกและเข้าไปทำความเข้าใจตัวเองเข้าไปให้อภัยทุกความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นภายในตัวเองจริงๆ